อันนี้คือแนวทางแห่งการสิ ให้เกิดความสงบแก่สังคม มันต้องพัฒนาจิตควบคู่กันไปนำมาซั่นเถาะ คันซั่นบ่ได้ โรคเครียดคู่มื้อนี่มันพิลึกอีหลี โดยเฉพาะแล้วผู้ระดับบ่ ระดับผู้บริหาร ระดับผู้บริหารนี่ก็ บ่แม่นธรรมดาว่าซั่นเถาะ นอกจากระดับผู้บริหารแล้ว วกเข้ามาหาความยากจน ความยากจนนี่ก็เป็นเหตุให้เกิดความเครียดบ่แม่นธรรมดา คันสรุปง่ายๆก็คือความทุกข์นั่นเอง สรุปลงง่ายที่สุด ย่อที่สุด ความทุกข์เป็นปัญหาของชีวิต ทุกเรื่องใดก็ตามว่าซั่นเถาะ บางคนอาจสิบ่ทุกข์เรื่องเงิน บ่ บ่ทุกข์เรื่องโภคสมบัติ แต่ถามว่ามีความทุกข์ไหม อาจสิมีหลายกว่าคนบ่มีเงินก็ได้ ความทุกข์นะ บัดนี้คนเป็นหนี้ ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์บ่แม่นน้อย อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้นี่เป็นทุกข์ในโลก พุทธเจ้าตรัสไว้ อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิด ความเครียด เกิดขึ้นแก่ชาวโลกบ่แม่นน้อย บางคนก็ต้องกินยาตาย บางคนก็ต้องผูกคอตาย หนีหนี้หนีสิน บางเทื่อล้มละลาย สร้างอิหยังขึ้นมานี่กิจการบ่เจริญ พังพินาศย่อยยับ ได้เสียแนวใด ลูกเฮ็ดแนวใด เมียเฮ็ดแนวใด พี่น้องเฮ็ดแนวใด ดินพ่อดินแม่เฮ็ดแนวใด เฮือนซ่านบ้านซองเฮ็ดแนวใด งัวควายแปรเขาเฮ็ดแนวใด ล้วนแล้วแต่แต่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งนั้น อันนี้ว่าเพื่อนปัญหาของชาวโลก เพราะฉะนั้นคันบ่ฝึกจิตฝึกใจนำนี่ กิเลสมันยิ่งมีโอกาส คันกิเลสมีโอกาสแล้วนะ มันสิครอบงำจิต แล้วก็ทำให้จิตของคนเฮานี่เป็นไปตามอำนาจของมัน ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตัวโง่ ความโง่เกิดร่วมกับจิต ความโง่เกิดร่วมกับจิตก็คือตัวโมหะนั่นเอง คันโมหะเกิดมันเป็นอะไรติ มันไปยึด เมียฉัน ผัวฉัน ลูกฉัน รถฉัน เงินฉัน นาฉันบ้านฉัน คันสิเว้าแบบหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อมายานันทา เมียกู ผัวกู ลูกกูหลานกูเหลนกู นากูไร่กู เงินกู ตัวกู หลวงพ่อพุทธทาสเพิ่นว่าจังซั่น มีแต่ของเจ้าของเบิดโลก แล้วถามว่าตัวเอาอะไรมาบ้างนะเวลามาเกิดในโลกนี้ มีอะไรไหม ไม่มี เวลาตายล่ะเอาอะไรไปไหม ได้อะไรจากโลกนี้ไหม ไม่มี อันนี้คือประกาศความโง่ที่เกิดร่วมกับจิต เพราะฉะนั้นในเมื่อว่ามีแต่เอียงแต่ของกูของกูอย่างว่ามีผัวกูอย่างสิล่ะ คำว่าผัวกูเลยว่าซั่นเนาะ เพื่อนก็ไม่ออกผู้นึงอยู่แถวออมแอมนี่เพิ่นมาหา โอ้ยเป็นถูกหลายผัวมีเมียน้อย บ่มีหม่องอยู่หม่องกินว่าซั่นเครียดก็เครียดศูนย์ก็ศูนย์ น้ำหนักเข่ามันยังเอามาใหม่ขะหน่อยซ้ำว่าซั่น เอาเมียน้อยมาเลยว่าซั่น ผมได้ว่า อันผัวไปมีเมียน้อยมันเป็นเอียงก็เดี๋ยวนี้แม่ว่าซั่น <laughs> มันเป็นเอียง มันเป็นทุกข์ เวลาเขาไปนำกันก็ใจสิหลุดสิขาด เวลาเขา เวลาเขาบ่อยู่ก็ใจสิหลุดสิขาดเวลาเขาเอากันมาหากับใจสิหลุดสิขาด ศูนย์ แล้วเฮ็ดแนวใดไม่ออกเฮ็ดแนวใด ฉันก็ด่า ด่าไผและด่าผัวมัน ด่าแล้วผัวฮักเจ้าของบ่แล้ว เขาขึ้นมาหาบ่บ่ว่า แม่ออกแล้วโง่หลายอยู่ว่า ก็เลยว่าจังซี่ <laughs> ก็ดีตัวละเขาบ่มากวนบ่มีผู้กวนเจ้าของว่าซั่น คันมีผัวอยู่มันมากวนตัวเลยว่าซั่นว่า นอนจากได้นอนแล้วเทื่อบ่ได้นอนตัวมันกวนมัน เขาไปนอนนำผู้ใหม่ก็เซยแล้วนอนหลับสบายมันก็สบายตัวตื่นขึ้นมาก็สะดวกสบายตัว บ่ได้เดือดร้อนอีหยังมัน โอ้ยเราว่ะ มันสิมันเฮ็ดบ่ได้เด้ขะหน่อยว่าซั่น นั่นแล้วผัวกู คันมีตัวกูขึ้นมาแล้วมันเป็นจังซั่นเลยว่าซั่น เจ้ขะหน่อยเฮ็ดแนวใด <laughs> โอ้ยแนวนี้ก็สิมาถามพระบ่เว้ยว่า ขะหน่อยบ่จักแนวเฮ็ดว่าซั่นมันมีแต่ศูนย์คันผัวมายามใดมีแต่ด่า ไม่ออกหักโง่ คันเขาพาเมียน้อยมากะพี่มาแล้วบ่พี่ก็ว่าในตี้แล้วว่าซั่น เว้าบ่ได้ดอกขนาดว่าซั่น คันเว้าบ่ได้นี่ก็ไม่ออกบ่มีโอกาสสิได้กันคืนดอกกับผัวนี่ว่าซั่นว่า พอคนเฮานี่บ่มักด่าบ่แม่นบ่ว่าซั่น คันไม่ออกไปเฮือนใดเขาด่าไม่ออกสิอยู่บ่บ่ขนาดเพิ่น โง่ปานนั้นบ่ว่าซั่นว่า ก็เว้าดีๆติแล้วว่าซั่น คันย่ำผัวไปกับเมียน้อยก็แผ่เมตตาสาธุสาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมานี่ ขอให้สามีของข้าพเจ้าตลอดภรรยาน้อยนี่จงมีความสุขความสุขเถิด ว่าจังซี่ติ โอ้ยบ่ได้ดอกขนาดว่าซั่น มีแต่หาจะให้มันหล่มมันจมมาซั่นบ่ให้มันตายชิบหายไววอด โอ้ย นี่แหละคนความโง่ว่าซั่นว่า เว้าให้ฟังอยู่เป็นสองชั่วโมงแหมเทศให้ฟัง พอสุดท้ายเราก็ยัง ฟังได้บัดนี้ แผ่เมตตา คันผัวมากก็อย่าเครียดอย่าสูนสร้างเขา อย่าว่าผัวเฮาผัวเฮา อย่าว่าแต่ผัวเฮาผัวเฮาก็ย้อนผัวเฮานี่แหละมันจึงเป็นทุกข์ อย่าโง่หลายว่าซั่นว่า เกิดมาได้ส่วนกันมาอยู่บ่กับผัวบ่แล้วขะหน่อย หัว บัดตายสิไปนำเล่าอยู่บ่บ่แล้วขะหน่อยเพิ่นเอ้า คือสิว่าผัวกูบ่เศร้าทีเดียวนี่แม่ว่าซั่น ตายแล้วก็นอนกอดอยู่ที่มันมักแห้งว่าซั่นว่าบ่แล้วขะหน่อย มันไม่ออกตายผัวสิไปนำบ่บ่เพิ่นว่า โอ้ยก็จะเป็นโง่โผดอันนี้แหละครับโมหะมันเกิดขึ้นครับความโง่เกิดร่วมกับจิตมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ความจริงมันธรรมชาติ เราจะต้องรู้เรื่องของโลก รู้จักเรื่องของโลกว่ามันเป็นยังไงโลกนั้น อารมณ์ที่เป็นอนิถารมณ์มันเป็นอารมณ์ของโลก คันผู้ใดบ่ศึกษาบ่เข้าใจนี่สิเป็นทุกข์คักว่าซั่นเถาะ แม้แต่เมียกูเมียกูพอออกก็ดี เมียกู มาถ้าเขาตายแล้วบ่ไปนำเด้ล่ะ ถามหลวงปู่กับมึงติล่ะสิไปนำบ่ล่ะ คันว่าแม่นของเฮาอีหลีเป็นหยังบ่กอดไว้ คันของเฮาอีหลีเป็นหยังบอกบ่ได้ใส่บ่ฟัง เมียอย่าตายติ บอกมันในติเด้อคันมันเป็นของเฮาอีหลี เจ้าให้ฮักข่อยตลอดไปเด้อก็ว่าในติแล้ว มันบ่แน่นอนจักอย่างดอก มันพอซ้ำต่างคนกับต่างอยู่พอซ้ำซ่าตายนำกันซื่อๆดอก มันอยู่เพราะสัมพันธ์ในธรรมดานี่ มันจะไปยึดมั่นถือมั่นเอียงกระดอกกระเดือกบางเทื่อกิเลสเกิดน้ำใจเขามันก็เป็นไปตามกิเลสบ่แม่นเมียพาเป็น กิเลสเกิดในใจเมียล่ะมันบ่พอมันมักบ่พอมันชอบหาเศษหาเลย เขาไม่รักเราเราจะไปแยแสเขาทำไมโง่ถึงขนาดนั้นบ่ มันยำเขาป้อนเฮาบ่เมียน่ะ ก็ต้องคิดตัว <laughs> เนาะ <laughs> ผัวก็คือกัน มันบ่ได้ยำเขาป้อนเฮาแหม เขาบ่ฮักเฮาเฮาจะไปฮักเขาเฮ็ดหยัง จะไปโง่โพดโง่โพยกระดอกกระเดือปานนั้น เว้าแล้วก็ดี <laughs> อันนี้ก็เป็นปัญหา ของชีวิตอันหนึ่งนะนี่หลายแท้ๆคู่มื้อนี่ ลางเทื่อผัวปาเมียลางเทื่อเมียปาผัว <laughs> แล้วแต่เหตุมัน แต่ว่าบางเทื่อมันก็น่าคิดได้ผัวบางคนก็ขี้ร้ายขี้ร้าย กินเหล้าเมามากก็บ่จักถีบจักแดน มันเป็นตาเข้าป่าอีหลี <laughs> คันเป็นผมเป็นไม่ออกนี่แฮงสาธุสาธุโลด สาธุสาธุโลดอีหยังก็ดี บ่ห้าม ตามอัธยาศัยพี่เด้อโลด คันมักเมียน้อยก็ตามอัธยาศัยได้พี่เด้อโลด <laughs> บ่ได้สอนอ่อนซ่อนปานนั้นมีเรื่องมีเล่าอีหยังบ่สำคัญนึงเหม็นพอตายอีหยังก็ดี ทั้งตาก็ขี้ไหลออกมาทั้งหูก็ขี้ไหลออกมาทั้งปากก็ขี้แขวขี้เสลดจังแม่นอีหยังไหลออกมาทั้งปากกัน เพิ่นดมแก้มกันแต่ละเทื่อน้ำลายออกมาเหม็นหายกว่าขี้ ดูดแต่ละเทื่อขี้ไหลเต็มปาก หอมแต่ละบอนนี่ถือแต่ขี้ เนาะ อดดมอดดูด เพราะฉะนั้นผู้ชายเฮานี่ก็ซ้ำรถดูดขี้นั่นแหละบ่แม่นแนวอื่น <laughs> เนาะ <laughs> อันนี้เว้าประจำมันอยู่บ้านแก้งนี่คันมีโอกาสก็เว้าอยู่ <laughs> มันเป็นตาเว้าหยังว่าคนเฮามันขี้ร้ายอีหลีไปสะออนออนซ่อนหยังกระดอกกระเดือ สะออนออนซ่อนสิ่งที่โสโครกสกปรก ถ่ายหนักถ่ายเบาออกแฮงหายก็ขี้มูกบัดนี้ ขี้มูกก็พอตายแล้วขี้เดียดก็ดี น้ำลายก็พอตายแล้ว ขี้ดังก้อนแขนๆก็พอตายเลยมันเหม็น ขี้หัวก็เต็มตัวขี้ไข้ก็เต็มตัว ร่างกายพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเต็มไปด้วยมูตรและกรีด ทั้งขี้ทั้งเหี่ยว เหือซึมออกหันเครื่องเหี่ยวมันออกตามผิวหนังนี่ ลองแจ๋มึงติแหละบ่ต่างเหี่ยกับน้ำเหี่ยวออกอีหลีเด้นั่น <laughs> บัดนี้ ส่วนใดที่เฮากินข้าวลงไปนั้นเป็นอาหารที่มันเป็นกากนั่นมันก็ออกทางทวารหนักมันหยาบ บัดนี้ผลของมันบัดนี้ออกไปเลี้ยงร่างกาย ผลของมันไปหั่น มันบ่แม่นว่ามันมันบ่มีขี้ไปนำเด้ บัดนี้มันสิออกมาทางผิวหนังเด้บัดนี้ตามขุมขนเด้ สิ่งที่ละเอียดละเอียดมันออกตามขุมขน ว่าบ่เชื่อก็ลองสีแขนเจ้าของแล้วดมเบิ่ง ให้คนขี้ไก่ได้สิบอกให้ ลองเบิ่งโลดว่าซั่นเถาะ ขี้นำผิวหนังเฮานี่แม่นเบิดนี่ขุมขี้ เพราะฉะนั้นเฮาสิไปเบิ่งหม่องใดสิบ่มีขี้บ่มีดอก หลงกอดขี้อยู่ตั้งดนตั้งนานยังไปสอนอ่อนซ่อนปานนั้น จังว่าหนังของเฮานี่ไม่ต่างอะไรกับถุงครับถุงพลาสติก ห่อขี้ <laughs> ถุงพลาสติกห่อขี้คันเอาไปเข็มจิ้มบ่ได้มันสิเยิ้มออกมาแล้วเหม็นโลดว่าซั่นเถาะ อันนี้ไหลออกมาลองเบิ่งตีแหละ <laughs> เข้าทางเดียวนี่นี่เข้าทางเดียวนี่ แต่เวลาไหลออกมานี่เก้าช่อง